ตัวเองร้อง ครูจะ ฝึกทีละคนทีละคนก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนมากมายอย่างนี้ ครูต้อง ฝึกที่เป็นกลุ่มๆ เป็นเยอะๆอย่างนี้ แล้วเวลาฝึกเนี่ย สังเกตเลยนะคะว่าเวลา เคาะจังหวะเนี่ย ครูมองดูบางคนเนี่ย เคาะลงบางคนเคาะไม่ลง แล้วก็ไม่เคยแลมองเพื่อนเลยนะคะว่าเพื่อนจะเคาะแบบ เคาะลงหรือไม่ลง คือเคาะตามใจตัวเองไงคะ
ตามใจค่ะ
ครูก็ยังงงมากเลย ว่าทำไม เพื่อนๆเขาก็เคาะ แต่ตัวเองเคาะเหมือนกัน แต่ต่างจากเพื่อน ที่เคาะ
ตรงนี้ดีกว่ามันเงยอ่ะมันเงยหน้า
ไม่ลง ฉะนั้นเวลาเคาะจังหวะ
มันเงยอ่ะ
แลดูเพื่อนข้างๆนะคะ รู้ว่าตัวเอง เคาะแล้วมันไม่ ลงเหมือนเพื่อน พยายามเปลี่ยนการเคาะให้ลงตามเพื่อน แล้วให้สังเกตเวลาร้องกับ มือที่เคาะลงไป มันสัมพันธ์กันไหม นะคะ ฉะนั้น จังหวะเนี่ยสำคัญที่สุด ร้องเพลงได้ แต่จังหวะยังไม่ได้นี่ มันก็ ทำให้การร้อง ก็มีอุปสรรค จำเนื้อได้ จำทำนองได้ จังหวะจำไม่ได้ นี่มันเป็นอุปสรรคเลย พยายามเคาะจังหวะให้ได้ แล้ววันนี้ครูก็จะให้ ทุกคนนะคะ เวลาร้องเพลงต้องเคาะจังหวะด้วย วันนี้มีนักเรียนใหม่กี่คนคะ ช่วยยกมือค่ะ มีคนเดียว ใหม่วันนี้นะคะ ใหม่วันนี้ ตอนนี้ คนใหม่วันนี้นะคะ ก็ มารับแผ่นชีตอันนี้ไป แล้วก็คนที่ใหม่ วันที่ล่วงเลยมาแล้ว รับแผ่นนี้ไปบ้างหรือยังคะ คนไหนยังไม่ได้รับก็มารับค่ะ รับงั้นรับที่